รัฐมนตรีท่องเที่ยวหารืออุปทูตมาเลเซีย เร่งเยียวยานักท่องเที่ยว 13 สิงหาคม 2568 นายสรวงศ์ เทียนทอง รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา พบมิสเตอร์ Bong Yik Jui อุปทูตมาเลเซีย และรัฐสภา หารือกรณีนักท่องเที่ยวมาเลเซีย 2 ราย ถูกทำร้ายในย่านราชดำริ เมื่อ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมเร่งหามาตรการเยียวยา รัฐมนตรีแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ โดยย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว พร้อมสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดูแลผู้บาดเจ็บเต็มที่ภายใต้โครงการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งการเยียวยาและการอำนวยความสะดวกแก่ครอบครัว ด้านอุปทูตมาเลเซียขอบคุณรัฐบาลไทย และยืนยันจะให้สื่อมาเลเซียรายงานตามข้อมูลทางการ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิด พร้อมรักษาความสัมพันธ์ของสองประเทศ โดยบ่ายวันเดียวกันนายสรวงศ์มอบหมายให้ที่ปรึกษาเข้าเยี่ยมครอบครัวผู้เสียหาย และติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ครอบคลุม และสร้างความเชื่อมั่นต่อการท่องเที่ยวไทย สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน และเมืองไทยประกันชีวิต